แฟน FC ปู่ฤาษีอินดำนะครับแม่ไล ทั่วประเทศและก็ทั่วทุกมุมของโลกเนาะให้อยู่ดีมีแห้งครับเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลสู้ขู่สู้คน พ้อกันเช่นเดิมเช่นเก่าเวลานี่เวลาซ้ำเก่าแล้วกับปีคำนอง มาพูดจาพาที่กับลูกกับหลาน มือใดคันบ่ได้เว้าพูดจาพาที่กับลูกกับหลานโอ้นอนกับบ่หลับกินข้าวก็บ่แซ่บคิดฮอดแฟน FC ของปู่ฤาษีหลาย เฮ็ดอิหยังทำอิหยังลูกหลานเอ้ยให้ลูกให้หลานร่ำรวยเด้อมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผล เข้าพรรษากับปู่บ่ได้ไปไสดอกก็ได้เที่ยวไปวัดป่าดงนาเพิ่นแล้วก็มา สำนักนี่ละ ก็ให้ลูกให้หลานเด้อจงเฮ็ดหยังตั้งจิตตั้งใจ มีความขยันขันแข็งเฮ็ดหยังทำหยังก็ อย่าขาดความเมตตาให้มีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ พรหมวิหารสี่มีหยังแหน่สมมติว่ามี เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขาคือการว่างเฉยคือบ่หัวซาไผไผเว้าหยังก็เฮาเป็นคนดีให้เฮานิ่ง บ่ตอบบ่โต้ เฮาเป็นผู้รู้แล้วเฮาเป็นผู้รู้จักแล้วเขาสิเว้าหยังเฮาก็รู้จักหมดให้เฮานิ่งซะ คันเฮาเว้าไปมันคือการแก้ตัวปู่ว่าให้เฮานิ่งแล้วผลสุดท้ายแล้วคุณงามความดีก็สิตกอยู่กับเฮานั่นล่ะ เฮาทำบุญหยังสร้างบุญหยัง อุทิศส่วนใด ทำบุญทำทานอยู่ไส ได้รับคือเก่าครับพี่น้อง ถึงช้าก็ยังดีใครก็บ่ได้ มาช้าดีกว่าไม่มา ทำบุญหน่อย ดีกว่าบ่ทำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเช่นเดียวกันกับพี่น้องเล่น พวกเล่นหวยเล่นเลขเล่นหยังนี่แหละบางคนก็มักบางคนก็บ่มักสำหรับผู้บ่มักเด้อปู่ฤาษีอินดำขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับพี่น้อง คันผู้บ่มักก็เลี่ยนผ่าน คันผู้ใดข้อหวยแท้ คันผู้ใดมักเล่นทางหวยนี่ ก็เบิ่งแล้วก็จัดไปครับพี่น้องอย่าให้มันเสีย มื้อนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับขอฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมใจแฟน FC ปู่ฤาษีอินดำเด้อกับแม่ไร่พารวย ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับช่อง YouTube ทุกช่องเนาะปู่ฤาษีขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ซอยสนับสนุนปู่ แล้วก็ซอยอุ้มชูอุปถัมภ์ เจือจุนปู่ให้ความเมตตาปู่ตลอด ปู่ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณช่อง YouTube ทุกช่องในประเทศไทย ที่ความสนับสนุน ปู่ฤาษีก็ไม่มีหยังหลายนอกจากคุณงามความดีละ แล้วก็อำนวยพรชัยกับลูกกับหลานจึงมีแต่ความสุขความเจริญให้เป็นมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนเด้อ ทางบ้านเฮาตอนนี้ก็โอ้เรียกตนสัตว์ น้ำท่วม แต่ละหม่องก็น้ำท่วมไหลหะไหลหันกับบ่มีหม่องสิไปสิมาทั้งสิ้นเอาบัดนี้งกโง่เข้ามา เข้าทางหวยฮานอยเฮามื้อแลงเย็นนี้คือมื้อแลงนี่แหละ หวยฮานอยทั้ง4ฮานอยปู่คิดว่ากะพอได้กินได้อยากวัน หวยเล่าแตก42ตัวปู่วงกลมไว้นั่นล่ะ เอาก็ได้ เอามื้อนี้วันที่15กันยายน2565ก็ให้พี่มามีของดีมาฝากพี่ต่อน้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยพี่น้องสั่นปิ้ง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 นั่นล่ะแล้วก็กดติดตามแม่ไล่พารวยให้ได้เด้อ ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภรวยกันสุขุสุขคนมื้อแลงนี่เนาะ มื้อแลงนี่ปู่มีช็อตเด็ดมาฝากเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้เดี๋ยวปู่สิบอกที่หลังดอกเนี่ย แคปหน้าจอไว้ให้ดีๆ แคปหน้าจอแล้วไปนี่แคปแล้วเนาะ หวังว่าผู้ลงทุนคงจะจำได้แล้ว บัดนี้ ช็อตเด็ดๆหางเดียวเย็นนี้763 376ซื้อให้มันเป็นพี่น้องกันซื้อให้มันเป็นเลข3ตัวนี่ถือ ถึงพิเศษเฉพาะกิจ ปกติแล้วก็ VIP 763 367 3ตัวนี้เอาอยู่ทั้ง4 5น้อยนี่ปัว แล้วก็ เลข2ตัวมี40 63 15 53 62 70 57 14แล้วก็42หวยฮานอยที่ปู่วงกลมไว้ก็คือให้เน้นๆคันพี่น้องบ่เน้นบ่ได้เด้อครับเรียกหาตัวนี้เน้นๆก็มี63 53 62 70แล้วก็14ส่วน40 15 42 57เป็นตัวกัน เป็นตัวสำรอง สลับหาคู่นี่มือนี่มีเลขหน่อยมีเลขหาคู่63 53 62 70 14เน้นๆหาคู่นี่ครับพี่น้องตัวนั้นตัวรองๆมันก็มี15 40 57 42แต่สงสัยตั้งแต่42คู่เดียวนี่แหละพี่น้อง ออกมายันโป่งอยู่ดอก หวยปกติธรรมดาเฮานี่แหละ แต่ว่า VIP นี่ปู่คิดว่าคงจะบ่พลาดดอก62กับ53นี่ VIP นี่เน้นๆมันเถอะ สำหรับเบอร์คันพี่น้องว่าโอ้มันคือหลายตัวแต่ปูแต่ว่าปูก็ลดลงมาแล้วเหลืออยู่5คู่ ตัวสำรองมัน4คู่เหลือเป็น9คู่ครับพี่น้อง ลดลงมาให้
จับนิ่งๆจับภาพนิ่งๆ FC ถึงได้แคปหน้าจอ
บัดนี้ คันพี่น้องว่าคือหลายตัวแท้ซั่นโทรมาถามแม่ไล่เด้อมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณแม่ไล่หลายที่เราได้ถ่ายทำทอดช็อตเด็ดๆออกให้พี่น้องเบิ่ง ชมกันทั่วประเทศและก็ทั่วโลกเนาะ มื้อนี้คันบ่เข้าใจว่าคือหลายคู่แต่ปู่แต่โทรมาถามแม่ไลเด้อเบอร์โทรของแม่ไลก็คือ 061 072 6897 ย้ำ 061 072 6897 อันนี้โทรมาถาม หลังไมค์ของแม่ไลพิเศษก็ได้เด้อเฉพาะก็ได้ รับตลอด 24 ชั่วโมงคันลูกหลานโทรมาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ยินดีรับใช้และก็ยินดี ให้ความปรึกษากับลูกกับหลานเด้อ ย้ำปู่ฤาษีให้เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวย ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านคันผู้ใดมักจัดไปจัดไปจัดไป ให้พี่น้องเนาะ มื้อนี้เน้นๆเลยครับพี่น้องหางเดียว3ตัว763 367ปู่คิดว่าฟันธงคิดว่า แตก 100% พลมื้อนี้763มื้อนี้คันพี่น้องซื้อ เอาสำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ใส่วิจารณญาณของเจ้าของนั่นล่ะ เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อว่าคุณงามความดีที่พี่น้องสร้างมาที่พี่น้องเฮ็ดมา ปู่คิดว่า คงจะบ่พลาดดอก บุญตัวใด รูปธรรมนามธรรมเด้อลูกหลาน คันผู้ใดลูกหลานผู้ใดมีเคราะห์มีเสนียดจังไรมีภัยบ่ดีภัยอยู่ในบ้าน ปู่ขออธิษฐานจิตให้ลูกให้หลานเด้อภายในครอบครัวจงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเคราะห์เสนียดจังไรต่างๆอย่ามากำมากาย ขอเทพบุตรเทวดาเทพาอารักขาพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีปู่เทพนาคาทั้งเก้าตระกูล แล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันกายลูกหลานอยู่เฮียนเด้อ ขอให้เทวดารักษาลูกหลาน จงปกปักรักษาเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ลูกให้หลานจงได้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาอย่าได้ขาด ลูกหลานเอ้ยเฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้มีสติ คันมีสติแล้วมันก็สิเกิดปัญญาคันปัญญามีแล้วความคิดก็สิเกิดขึ้นทันที เพิ่นว่า บรมครูบุรพาจารย์ตามครูบาอาจารย์ปู่ฤาษี เพิ่นยังว่า ศีลบ่ทอสมาธิ สมาธิบ่ทอปัญญา ปัญญาบ่ทอความคิดเพิ่นว่า คันลูกหลาน ถือแต่ศีลแต่ว่าคันบ่มีสมาธิมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าทั้งสองอย่าง ต้องบวกผนวกและบวกกันเข้าเด้อพี่น้องเด้อศีลกับสมาธิต้องบวกกันเข้าคันศีลไปทางหนึ่งสมาธิไปทางหนึ่ง จิตใจเฮาก็วอกแวกเฮ็ดหยังทำหยังเฮาก็ มันสิเป็นเก้อๆกังๆเป็นกระเทินตัวเพิ่นว่าการที่เฮาสิบำเพ็ญเพียรภาวนาการที่เฮา สิบำเพ็ญเพียร ให้เป็นคนดี หรือว่าให้มีศีลมีธรรมบ่จำเป็น ต้องว่าบวชบ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ดหยังหนึ่งคนธรรมดาก็ทำได้ ขอให้เรามีศีล ขอให้เราทำได้เนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องให้กับก่อนที่เฮาสิไปทำบุญนำท่าน ขอให้ พระอรหันต์ที่บ้านกินอิ่มหมีพีมัน แล้วก็เลี้ยงดูปูเสื้อเพิ่นอย่างดี แล้วก็หลังจากนั้นลูกหลานที่ไปทำบุญใส่ให้ลูกหลานไปเฮ็ดเด้อ
เอาสรุปบัดสรุป
สรุปบัดนี้เลขฮานอยเนาะมื้อแลงนี่763
40
แล้วก็มี 40 63 15 53 62 70 57 14 แล้วก็ 42หาผู้สรุปไปแล้วเอาบัดนี้กะให้ แม่เล่แล้วสรุปไปฟังเนาะบัดนี้เอาพี่น้องให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆเฮงๆลือๆผ้าๆสิ่งใดที่พี่น้องเคยได้เฮ็ดมาทำมาโดยที่รู้เท่าบ่ถึงกันปู่ขออธิษฐานจิตให้สิ่งนั้นจงเลื่อนหายมาหน้าสิ้นให้ลูกให้หลานของปู่ฤาษีอินดำแฟน FC ทั่วประเทศไทย จงชนะหมู่มารทั้งปวง จงมีแต่เฮงๆลือๆผ้าๆรวยๆเด้อลูกหลานสาธุให้อายุวันนั่งสุขังพลังลูกหลานเด้ออยู่ดีมีแห้ง มื้ออื่นพอกันไหมลูกหลา
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของฮานอย ของวันที่ 15 กันยายน 2565เด้อค่ะเด้อ แฟนคลับของปู่ฤาษีอินดำเมื่อวานนี่ ทั้งฮานอยทั้งลาวค่ะ แตกค่ะมื้อนี้ก็ให้แฟน FC รวยๆปังๆกันสุผู้สุคนนะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ ที่เบิ่งบ่ทันก็ได้แม่ไล่โชว์ ให้แล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ จังใดก็มื้อนี้ก็ให้แฟน FC ทางบ้าน รวยๆปังๆกันอีกเด้อสุขุสุขคนฝากช่องแม่ไล่พารวยน้ำแน่หมายเลขโทรศัพท์แม่ไล่ก็อยู่นี่แหละค่ะ 0610726897 ค่ะ ให้แฟน FC รวยรวยรวยกันทุกคู่ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ